วันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดสำคัญ เรื่องภาวะผู้นำกันนะครับ
อืม ค่ะ
หัวใจหลักเลยคือความสามารถในการเป็นผู้นำของเราเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนดขีดจำกัดความสำเร็จ
อ๋อ ที่เรียกว่ากฎแห่งเพดานหรือ The Law of the Lid ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับกฎแห่งเพดาน เราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไงแล้วมันสำคัญกับศักยภาพเรายังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ
เอาแก่นเลยนะครับ กฎแห่งเพดานเนี่ยแม็กซ์เวลล์บอกชัดเจนว่า ความสามารถในความเป็นผู้นำคือเพดานที่กำหนดระดับประสิทธิผลของบุคคล
อืม
พูดง่ายๆก็คือต่อให้เราเก่งเรื่องอื่นมากๆเลยนะแต่ถ้าภาวะผู้นำเรามีจำกัด
ค่ะ ค่ะ
ศักยภาพโดยรวมก็จะถูกจำกัดตามไปด้วย
อ๋อ เหมือนมีเพดานจริง ๆ มากั้นไว้
ประมาณนั้นเลยครับ เพดานที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบมันก็ตรงไปตรงมามากนะคะ
ครับ
คือถ้าลองให้คะแนนภาวะผู้นำเต็ม 10 สมมุติเราได้ 4
ครับผม อืม
เหมือนเพดานภาวะผู้นำมันไปกดทับศักยภาพด้านอื่นหมดเลย รวมถึงความสำเร็จของทีมหรือองค์กรด้วย
ชัดเจนมากครับ แล้วในแหล่งข้อมูลก็มีตัวอย่างคลาสสิกเลยคือเรื่องพี่น้องแมคโดนัลล์
อ๋อ ดิกกับมอริส
ใช่ครับ สองคนนี้คือเก่งมากเรื่องการจัดการร้าน ระบบครัว การบริการลูกค้า
ค่ะ
ระบบดีเยี่ยมเลย
ดีเยี่ยมเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ระบบจะดีแค่ไหน
อืม
เขากลับขยายสาขาได้แบบว่า น้อยมาก
อืม
เหมือนกับว่าเพดานภาวะผู้นำเขา มันจำกัดอยู่แค่นั้น ไม่ได้มองภาพใหญ่หรือสร้างทีมเพื่อโต
ใช่ครับ แล้วพอเรย์ครอกเข้ามานี่คือเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเลย ในข้อมูลบอกว่าเขามีเพดานภาวะผู้นำที่สูงกว่ามาก
ครับ
เขามองเห็นศักยภาพที่พี่น้องอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำครอกก็ใช้ระบบเดิมที่ดีอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความสามารถในการนำที่เหนือกว่า
ครับ
โอ้โห ขยายแมคโดนัลล์ไปได้ทั่วโลกเลย
นี่แสดงให้เห็นพลังของภาวะผู้นำจริง
ใช่ค่ะ ผู้นำเพดานสูงนี่ปลดล็อกศักยภาพได้มหาศาลเลย
ๆ แต่ก็มีข่าวดีนะครับ เพดานนี้มันไม่ได้ตายตัว
อ๋อเหรอคะ ดีเลยค่ะ
ครับแม็กซ์เวลล์ก็เน้นว่าเรายกเพดานของตัวเองได้
ยกได้ อืม
ผ่านสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกระบวนการ หรือ law of process
ค่ะ
คือภาวะผู้นำเนี่ยมันพัฒนาทุกวันต้องค่อยๆ โตไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วันเดียวเก่งเลย
แล้วต้องทำยังไงคะ ถึงจะยกเพดานได้
อย่างแรกเลยคือต้องแบบว่าตระหนักรู้ในตัวเองก่อน self awareness
อ่าฮะ รู้ตัวก่อนว่าอยู่ระดับไหน
ใช่ครับ จุดแข็งจุดอ่อนเพดานเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง
ต้องตั้งใจจริงจัง
ครับ
ต้องหาประสบการณ์ที่มันท้าทาย ที่เรียกว่า lid lifting experiences
ประสบการณ์ที่ช่วยยกเพดาน ใช่ครับ อาจจะพัฒนาเรื่องการคิด การมองภาพรวม หรือทักษะการทำงานกับคน อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้วพอเรายกเพดานตัวเองได้แล้วเนี่ย เราก็เป็นผู้ยกเพดานให้คนอื่นได้ด้วย
อ๋อ lid lifter
ครับ คือช่วยให้คนอื่นเขาปลดปล่อยศักยภาพผู้นำของเขาออกมา
ทำยังไงคะ
ก็อาจจะผ่านการโค้ชแทนที่จะสั่งอย่างเดียว
อืม
การสื่อสารที่เปิดอกจริงใจ สร้างความไว้ใจ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ การสร้างความไว้วางใจนี่เป็นพื้นฐานเลย
ใช่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำกลับไปสู่แก่นคิดของแม็กซ์เวลล์ที่ว่า
ที่ว่า
มาตรวัดที่แท้จริงของภาวะผู้นำคืออิทธิพล
ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้
ใช่ครับ อิทธิพลไม่ใช่ตำแหน่ง
ค่ะ
อิทธิพลที่ต้องสร้างขึ้นมา คนอื่นต้องยอมรับและเต็มใจตาม
ถ้าเพดานเราต่ำ อิทธิพลก็น้อยตาม
ถูกต้องครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสะท้อนเรื่องนี้ดีมาก
ค่ะ
คนที่คิดว่าตนนำแต่ไม่มีใครตาม ก็แค่คนที่กำลังเดินเล่น
โอ้โห คมเลยค่ะ
ครับ คือถ้าอยากสร้างผลกระทบ อยากนำทีมไปสู่ความสำเร็จจริงๆ
ค่ะ
ประสิทธิผลสูงสุดของเรา นี่คือกฎแห่งเพดาน
แต่ข่าวดีคือ
แต่เพดานนี้มันยืดหยุ่นได้ ยกขึ้นได้
ค่ะ ด้วยการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างตั้งใจไม่หยุดนิ่ง
ครับผม
มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ ซึ่งแม็กซ์เวลล์ก็พูดถึงเหมือนกัน
ครับ
คือเรื่องผลลัพธ์ในระยะยาวของการยกเพดานเนี่ยค่ะ มันจะนำไปสู่อะไร
น่าสนใจครับ
ค่ะ คือความสำเร็จทั่ว ๆ ไปอาจจะหมายถึงเราทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเอง หรือให้ทีมทำให้เรา
ครับ
แต่การสร้างสิ่งที่สำคัญจริง ๆ หรือ significance เนี่ย คือการพัฒนาผู้นำคนอื่น ให้เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับเราได้
อ๋อ สร้างคนอื่นต่อ
ใช่ค่ะ แล้วจุดสูงสุดเลยคือการสร้างมรดกหรือ legacy
Legacy
คือการสร้างผู้นำที่สามารถนำต่อไปได้อีกแม้ในวันที่ไม่มีเราแล้ว
โอ้สุดยอดเลยครับ
ค่ะคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาว่าก็คือ ว่าการที่เราพยายามยกเพดานภาวะผู้นำของตัวเองอยู่ ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เรากำลังตั้งเป้าหมายการเดินทางครั้งนี้ไปที่ผลลัพธ์ระดับไหนกันแน่ ความสำเร็จความสำคัญหรือว่ามรดกคะ
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อเลยครับ